ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าสั่งมาถึง สิบ ตัวนะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะครับผมที่ผมสั่งมาใหม่ราคาแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้คือตัวแรกเลยที่ผมสั่งมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผม ตอนนี้มันก็ยังนั่งได้อยู่แต่ว่ามันก็มีขาดบ้างอะไรบ้างนะครับผม แต่ว่าโดยรวมแล้วผมถือว่าดีมากๆนะครับ ราคาแค่ร้อยกว่าบาทเนี่ย อันนี้ผมสั่งมาอีก สิบ ตัวอย่างที่บอกนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลย อ่าเขาให้มาแบบมีอ่าเขาเรียกอะไรที่สะพายอ่ะมีถุงเก็บนะ แล้วก็แกะออกมาเป็นแบบนี้ ง่ายมากนะครับผมเวลาแกะเวลาเก็บเนี่ย ลูดออกมาปุ๊บแล้วก็กางอย่างนี้เลยปุ๊บ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ร้อยกว่าโลนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยน้ำหนักอยู่เก้าสิบเจ็ดนั่งได้สบายๆแบบนี้ ขยมยังได้ขาลอยยังได้เลยเนี่ยมีที่ไว้แก้วตรงนี้นะครับผม อย่างที่บอกราคาร้อยกว่าบาทเองผมสั่งมาปุ๊บปุ๊บเลยปีนี้กะว่าจะปีใหม่นะจัดงานแคมปิ้งที่บ้านนะครับผมปีใหม่ปีนี้นะรีบซื้อเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะหมดได้เหมือนกันนะอย่าลืมนะครับเดี๋ยวกดที่ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันโอเคครับ